พี่น้องที่รักในพระคริสตเจ้า ได้เคยมี โอกาสได้ออกอากาศ เมื่อวานนี้พูดถึงเรื่องของ การเป็นนักบุญนั้น มันจะต้องขึ้นอยู่กับสองอย่างก็คือ เขาจะต้องรักพระเป็นเจ้าสุดหัวใจ เขาจะต้องรักเพื่อนมนุษย์ เหมือนพระเจ้ารักเรา และถ้าหากขาด อย่างใดอย่างหนึ่ง ก็เป็นนักบุญไม่ได้ การติดต่อกับพระเจ้านั้นมีความสำคัญยิ่ง ถ้าไม่มีพระองค์เราทำอะไรไม่ได้ การติดต่อกับคนอื่นก็สำคัญยิ่ง เพราะการที่รักพระเป็นเจ้าก็ต้องรักผ่านทางมนุษย์ซะก่อน รักพระเจ้าได้มากเท่ากับรักมนุษย์มากนั่นแหละครับ วันนี้ก็อยากจะให้ดูอีกว่าการเป็นนักบุญนั้นมันก็ขึ้นอยู่ กับพระบัญญัติสองประการนี้ ในหนังสือประกาศกมีคาเป็นหนังสือประกาศก ในพระธรรมเดิมนะครับ ในบทที่6ข้อ8ก็พูดถึงว่า อิสราเอลเอ๋ยจงจำไว้ว่า มีพระเจ้าหนึ่งเดียวจะต้องรักพระเจ้าสุดหัวใจ สุดกำลังสุดความสามารถและเจ้าต้องรักเพื่อนมนุษย์ทั้งหลาย เท่ากับรักตนเอง อันนี้ก็เป็นแนวปฏิบัติในพระคัมภีร์เดิมก่อนพระเยซูเจ้าจะทรงมาบังเกิดเป็นมนุษย์ แต่แล้วเมื่อพระองค์มาสิ่งที่พระองค์ได้พูดก็คือ ให้พวกเราได้ตระหนัก พระบัญญัติสองประการนี้ ใน มาระโกบทที่12นั้น ก็บอกว่า พระเป็นเจ้าทรงเป็นพระเป็นเจ้าเพียงพระองค์เดียว ท่านจะต้องรักพระองค์พระเป็นเจ้าพระเจ้าของท่านสุดใจสุดจิตใจสุดวิญญาณสุดสติปัญญาและสุดกำลังของท่าน และบทบัญญัติที่สองก็คือต้องรักเพื่อนมนุษย์เหมือนรักตนเอง และพระองค์ก็ยังบอกอีกว่า ไม่มีบทบัญญัติใดที่ใหญ่กว่าสองบทบัญญัตินี้ ในมาระโกบทที่12ข้อ30ถึง32นะครับ แต่ถ้าเราไปดูในมัทธิว ในหนังสือพระวรสารนักบุญมัทธิว พระองค์ เขาก็บันทึกคล้ายๆกันก็คือว่า มีคนถามพระองค์ว่าพระบัญญัติข้อไหนเป็นเอก พระองค์ก็บอกว่าท่านจะต้องรักองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของท่าน สุดจิตใจสุดวิญญาณสุดสติปัญญาของท่าน นี่คือบทบัญญัติเอกและเป็นบทบัญญัติแรก บทบัญญัติประการที่สองก็เช่นเดียวกันคือท่านต้องรักเพื่อนมนุษย์เหมือนรักตนเอง ธรรมบัญญัติและคำสอนของบรรดาประกาศกก็ขึ้นอยู่กับบทบัญญัติสองประการนี้ เราจึงเห็นว่าการเป็นนักบุญนั้น ไม่ไกลเกินเอื้อม แต่สิ่งที่เราจะต้องมีก็คือ ความสัมพันธ์อันดีกับพระเป็นเจ้า ยอมรับพระองค์เป็นพระเป็นเจ้า รักพระองค์สุดหัวใจ และเราก็ ถ้าอยากเป็นนักบุญก็ต้องรักคนอื่นด้วย เริ่มต้นในครอบครัวสามีภรรยารักกันพ่อแม่รักลูกลูกรักพ่อแม่ และญาติโยมนามสกุลเดียวกันอะไรต่างๆเหล่านี้นะมันก็เริ่มมาอย่างนั้น และเราก็ต้องรักไปจนถึงวันที่เราจะจากโลกนี้ไปเราถึงจะได้เป็นนักบุญ ฉะนั้นพี่น้องที่รัก การเป็นนักบุญ เราจึงไม่ใช่เรื่อง มองดูท้องฟ้าแล้วก็จบ แต่เป็นเรื่องที่มามองดูว่า ในชีวิตของเรานั้น เราได้รักพระเป็นเจ้าจริงๆหรือเปล่า และรักคนอื่นจริงๆไหม มันยากพี่น้องที่จะรักคนอื่น เพราะแต่ละคนก็มีนิสัยไม่เหมือนกัน มีความขัดแย้งมีการพูดที่ไม่เข้าหู มีคนนินทาว่าร้ายอะไรต่างๆเราเนี่ยทุกอย่างเหล่านี้ มันก็จะต้อง ทำใจให้ได้ แล้วก็ต้องรัก ไม่ใช่เพราะเขาน่ารัก แต่เพราะเขาบางทีไม่น่ารักนั่นแหละก็คือเวลาที่เขาต้องการความรักของเรามากที่สุด ก็ขอพระเป็นเจ้าโปรดให้เราที่เดินทางขณะนี้ให้ได้เป็นนักบุญทุกคนนะครับสวัสดีครับ